สวัสดีครับ ฮัลโหล วันนี้ก็ผม Dj.Maxon นะครับ อยู่ที่บ้านสวนอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็นั่งทำออนไลน์นะครับ เรื่องราวของ ธุรกิจหรือว่างานเจอเนสนะครับ ดูแล้วก็ ไม่เหมือนเป็นงานเลยนะครับ แต่มีโอกาสที่จะมีรายได้มหาศาลทำที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ข้อดีของการทำออนไลน์นะครับ ก็ข้อ 1 ก็สะดวกนะครับ ข้อ 2 ก็ไม่ต้องใช้ CD นะฮะ โบชัวนะฮะ ข้อ 3 ก็คืออยู่ที่ไหนนะฮะ ก็เรียนรู้ทำได้นะครับ เมื่อกี้ผมก็เปิดในข้อมูลใน search ใน Google คำว่า jeunesse นะครับ ไปหลายประเทศทั่วโลกนะฮะ ฟังแล้วก็ไฟลุกเลยนะฮะ แต่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ไฟลุกเพราะเห็นบรรยากาศนะครับของแต่ละที่ อันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการทำงานนะครับ โดยที่เราจะทำไงให้เรามีไฟนะฮะ โดยที่เราอยู่ด้วยตัวเราเนี่ยนะครับ นะ ก็ ต้องดูบรรยากาศหลายๆอย่างนะครับ ดูข้อมูลนะฮะจากหลายที่ด้วยกันนะครับ เพื่อกระตุ้นตัวเองในการทำงานนะฮะ อันนี้เป็นปกติของมนุษย์นะครับ ไม่มีใครที่จะ มีสิ่งแวดล้อมที่มัน ไม่เร้าใจเราจะทำให้เราคึกคักตื่นเต้นนะฮะ เราก็ต้องหาข้อมูลนะหาสิ่งต่างๆที่มากระตุ้นตัวเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะข้อดีการทำอะไรอีกข้อหนึ่งต่อไปนะฮะ ก็ ทำได้ทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือนะฮะใหม่ๆให้ใช้ตลอดนะครับ ก็สื่อสารกันง่าย เดี๋ยวนี้ก็คงจะทราบกันดีนะครับ เรื่องระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถติดต่อกันต้นทุนถูกมากทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะ ก็ทำได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่นะฮะ จะ ง่วงก็ไปพักผ่อนไปนอนนะ ให้อิ่มเต็มที่สบาย แล้วก็ให้ จิตใจอิ่มเอิบนะฮะ กระปรี้กระเปร่าก็ลุกมาทำงานใหม่นะครับ จะเป็นตีหนึ่งเที่ยงคืนไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเราสามารถทำได้ทั่วโลกนะครับ ก็ ข้อ 10 นะฮะ ทำงานกับคนรุ่นใหม่นะครับ อันนี้ก็ เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ <laughs> นะฮะ รุ่นใหม่จริงๆนะครับ ได้ตลอดเลยนะฮะ ครับ ก็ ข้อต่อไปนะฮะ คนทำด้านนี้นะครับ เพิ่มขึ้นตลอดเวลา นั่นก็หมายความว่าในทั่วโลกนะฮะ คนที่เข้ามาทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมีเยอะขึ้นนะฮะ ถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์นะครับ ไว้เยอะๆเนี่ย ก็เหมือนเราสร้างทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินที่เราใช้สื่อออนไลน์นะครับ ในการทำงานนะครับ ต่อไปก็ รายได้นะฮะ ไม่มีขีดจำกัด นะครับอันนี้ทุกท่านคงต้องการอยู่แล้วนะครับคงไม่มีใครต้องการรายได้ที่ขีดจำกัดนะฮะเพราะ เงินเขาบอกเงิน นะไม่ใช่สิ่งสำคัญนะฮะ แต่สำคัญตอนไม่มีเงินนะฮะ สุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอกระตังนะครับ ก็ต่อไปก็สปอนเซอร์คนได้คนไม่รู้จักนะฮะได้ง่ายนะครับ นะฮะ ก็สปอนเซอร์คนไม่รู้จักได้ง่ายอันนี้ก็สำคัญมากนะครับ คือ คนรู้จักเราเนี่ยนะฮะมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ถ้าเราจะมัวแต่รอนะฮะแนะนำแต่คนรู้จักเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่รู้จักกันในเป็นที่รู้กันในวงการธุรกิจเครือข่ายนะครับมองกันไปมองกันมานะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ข้อมูลทุกอย่างเป็นระบบทั่วโลกนะครับเราสามารถที่จะผมยังตื่นเต้นมากเลยนะครับตอนนี้ รู้สึกว่า ทำงานไม่ทัน นะครับทำงานไม่ทันนะฮะ ไม่ได้มีเป้าหมายนะฮะคนไม่รู้จักเนี่ยผมมีเป้าหมายเลยทั่วโลกประมาณ 6-7 พันล้านคนเลยนะครับตอนนี้นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับ แล้วต่อไปนะฮะ ก็ ทำ โฆษณาราคาถูกนะครับ อันนี้ผมก็ทำโฆษณาอย่างหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับเดี๋ยวจะไปปล่อยลงใน YouTube นะฮะ ก็ ถ้ามีคนไม่สนใจก็ไม่เสียอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้ามีคนสนใจสมมติเป็นท่านสนใจขึ้นมา ท่านเห็นมองเห็นโอกาสแล้วก็มีสิทธิ์ทำสำเร็จมีสิทธิ์รวยนะครับท่านตัดสินใจทำก็ถือว่าการที่ผมพูดเนี่ยมันได้ผลนะครับ แล้วก็ไปเลียนแบบ copy กันได้นะครับ ต่อไปก็ อีกไม่นานนะฮะ คนจะทำกันมากเลยนะครับก็คือทำออนไลน์นะครับทั่วโลกนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีงานประจำนะฮะก็สามารถทำได้นะครับ งานประจำนี่มันเป็นยังไงฮะก็แล้วแต่นะฮะประจำช่วงไหนนะครับ ก็ท่านก็ที่เป็นช่วงทำงานก็ท่านจะไม่ต้องทำตรงนี้นะฮะท่านก็เอาเวลาที่ ท่านว่างนะฮะมา ทำนะฮะโดยใช้สื่อแบบผมเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ผมว่างพอดีนะฮะก็มาทำตรงนี้นะครับเมื่อกี้เพิ่งไป รดน้ำต้นไม้ไปดูแลสวนมานะครับ ครับ ก็อีกข้อหนึ่งนะฮะ เขาบอกอยู่บนเครื่องบินก็สามารถวางแผนได้นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมดานะฮะ นะครับก็ นักธุรกิจนะฮะบางทีมีเวลาจำกัดนะครับอาจจะต้องเดินทางนะครับ บางคนก็นึกไม่ออกนะฮะหลับก็ไม่ง่วงนะฮะก็วางแผนการทำงานนะครับวางแผนเรื่อง การสร้างรายได้เดือนเป็นแสนเดือนเป็นล้านนะครับ นะครับอีกข้อหนึ่งนะฮะ มี partner นะฮะ partner big มากมายนะครับในธุรกิจ เจอเนส นะครับไปศึกษาข้อมูลนะฮะพิมพ์คำว่า เจอเนส นะครับใน Google ใน YouTube อะไรต่างๆนะฮะ โอ้โหนะฮะเรื่องราวประวัติของบริษัทนะครับ เรื่องของความชัดเจนเรื่องของความมั่นคงนะฮะเรื่องของโอกาสความยิ่งใหญ่นะครับมีเยอะมากนะฮะ เรา ทำนะฮะที่ไหนก็ได้แต่ต้องมองนะฮะความกว้างขวางของธุรกิจไปทั่วโลกได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับก็สั้นง่ายสบายรวยนะครับ นะฮะก็หลายที่ก็ยาวยากลำบากจนนะครับ เดือนละล้าน คือทางผ่านของคนออนไลน์นะครับผมตื่นเต้นมาแล้วครับตอนนี้ต้องตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับจะรวยกันทุกคนแล้วฮะคุณนั่นแหละนะคุณนั่นแหละจะรวยนะครับ ก็ เดี๋ยวมีอะไร add ไลน์ ID มาก็ได้นะทักไลน์มาก็ได้นะทักเฟซมาก็ได้โทรศัพท์มาก็ได้นะครับ แล้วมาคุยกันนะครับ รายละเอียด ก็ คุยเรื่องความประสบการประสบความสำเร็จแล้วก็ความรวยนะครับสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์นะครับ โอกาสเหมือนไอติมถ้าไม่ได้กินมันละลายนะครับขอให้โชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมีรายได้เดือนเป็นแสนเดือนเป็นล้านที่เจอเนสนะครับ สวัสดีครับ